แม่ฟาดกระติกยับหลังรู้บังคับรปภ.หมู่บ้านชี้ชัดยกโทษให้หรือไม่ล่าสุดทางนางพนิดาศิรยุทธโยธินแม่ของแตงโมได้เปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์รายการทุบโต๊ะข่าวว่าแม่รู้สึกเฉยๆกับกระติกแม่ไม่เข้าใจเหตุผลที่กระติกพร้อมนายศิระทนายความและพ่อของกระติกเดินทางมาที่สำนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีเพื่อให้พนักงานสอบสวนสภ.นนทบุรีนำตัวส่งฟ้องในข้อหาให้การเท็จจนถูกตีกลับเพราะสั่งฟ้องไม่ได้ไม่มีรายละเอียดสั่งฟ้องและไม่ทำตามขั้นตอนแม่ไม่เข้าใจว่าทำแบบนี้ทำไมมองว่ากระติกทำแบบนี้เพื่อจะเอาตัวรอดเพียงคนเดียวแล้วเพื่อนทั้ง4คนจะทำยังไงย้อนถามว่าเขาคิดก่อนทำหรือไม่ตนไม่กลัวที่ออกมาพูดแบบนี้เมื่อถามว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาทางกระติกเองได้ติดต่อทางคุณแม่หรือไม่ยืนยันว่าไม่เคยติดต่อกับตนตั้งแต่เกิดเรื่องจะได้คุยกันก็ต่อเมื่อมีคนกลางคุยทั้งในส่วนของที่สภ.เมืองนนทบุรีและที่งานศพมีคนพาเขาเข้ามาพูดคุยกับทางคุณแม่แต่ในใจเขาไม่เคยพยายามจะติดต่อแม่มาแม้แต่โทรศัพท์ยังไม่โทรมาเลยสักครั้งตลอดจนไลน์ตนเองก็มีไลน์ของกระติกและทักหาตลอดแต่เขาอ่านไม่ตอบตนหมดหวังกับทางกระติกแล้วเรื่องจะให้เขาติดต่อมาพูดคุยเพราะเขาเป็นแบบนี้มาตลอดการที่แม่ให้อภัยกระติกตามข่าวเดิมนั้นมาจากที่ทางอาจารย์ธงชัยประธานมูลนิธิคริสตจักรได้พากระติกมาหาแม่และบอกให้แม่ให้อภัยนั้นทางกระติกเองยกมือไหว้ขอโทษตนเองในฐานะผู้ใหญ่ก็ยกมือรับคำไหว้ตามมารยาทแต่ในใจของคุณแม่นั้นยอมรับว่าตนรับคำขอโทษแค่มือแต่ในใจนั้นไม่เคยยกโทษให้จำไว้เลยว่าแม่ไม่เคยให้อภัยเขาเขาไม่เคยได้ใจจากแม่ส่วนอีก2คนที่อาจารย์ธงชัยพามาขอโทษแม่ให้อภัยนั้นแม่ให้อภัยด้วยความเต็มใจที่ผ่านมามีแต่คนพยายามห้ามแม่พูดมากแต่อยากจะบอกว่าฉันเป็นผู้เสียหายแต่ห้ามให้ฉันพูดให้ฉันอยู่เฉยๆมันไม่ถูกต้องฉันเองมีสิทธิ์พูดกับทางทนายแต่คุณไม่ควรมาด่าฉันฉันเป็นผู้เสียหายฉันไม่ได้ฆ่าลูกฉันแต่คุณมาด่าเหมือนว่าฉันฆ่าลูกฉันมันไม่ใช่คนละเรื่องมองให้ถูกต้องอย่ามาประณามว่าฉันไม่ได้ช่วยลูกทั้งที่ตนพยายามทำทุกอย่างแต่ไม่มีใครรู้ข้อมูลล่าสุดที่เพิ่งทราบพบว่าช่วงที่กระติกกลับไปบังคับบอกรปภ.ที่หมู่บ้านแตงโมช่วงที่หลังเกิดเหตุโดยเขาบอกเองกับรปภ.ว่าห้ามให้นักข่าวเข้ามาถามข้อมูลห้ามตอบตนอยากจะถามกลับกระติกว่ามีสิทธิ์อะไรไปบังคับเขาบ้านตัวเองก็ไม่ใช่แล้วจะมาพูดในฐานะอะไรขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ